ตกหัวขมำลงหั่นนะ ตกลงไปละเทื่อหนึ่งพี่น้อง 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ แนวเฮาอยู่นาเนาะ หาหม่องชาร์จก็บ่มี ขอบคุณค่ะ คุณยายประยงจ๋า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แต่เด็กก็จนได้บอก เจ้าสิมาให้โชคข่อยบ่ บ่มีความที่เว้าเนาะ ให้รางวัลข่อยบ่ ก็เลยว่าจั่งซี้ สัญญาณก็บ่ดีนำ ของเจ้าของยายไก่ เออ แม่น มื้อเช้าไปสามคน ของยายอิหยังน้อยผู้หนึ่ง สามคน ของพ่อได้มาหาจ้อย กำลังเปิดบ้าน เปิดบ้านขึ้นมาก็หัวซักกินลง <laughs> แต่ว่าได้ลบดอก เอาไว้เบิ่งว่าสิมีหยังเกิด เจ้าเต้นใส่ข้อยก็อันซ้อนนำ มาม่วนเจ้าเต้นนำเด้ เออ ยายต้นกระโดนจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เกียบ ขอบคุณหลายๆ จ้า คุณยายจ้า คุณยายขึ้นเที่ยงอยู่บ่ คุณยายขึ้นเที่ยงอยู่บ่ มื้อนี้ผู้ใดขึ้นเที่ยง ขอบคุณหลายๆ ขอบแยงเนาะ พี่น้องเฮาหลายก็จั่งซั่นล่ะ เขานั่งอยู่ต้นกระโดนเนาะจ้า แม่น <laughs> อยู่ต้นกระโดนนี่แหละพี่ วันนี้ตกเวทีไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ มาซิกเอาข่อยแหน่เด้อพี่น้องจ๋า เว้ามาแล้วข่อยก็บ่อยากเว้า ขึ้นมายามใดก็ตกเวทีคู่เทื่อ อีหยังมื้อเช้านี่ข่อยก็ได้เข้าไปหาเจ้าอยู่ ไปเจ้าก็บ่ปาก หรือเป็นนำเน็ตข่อย หรือเป็นนำเจ้าก็บ่รู้ เข้าไปหา วันนี้ตกเวทีไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ มาซิกเอาข่อยแหน่เด้อพี่น้องจ๋า เว้ามาแล้วข่อยก็บ่อยากเว้า ขึ้นมายามใดก็ตกเวทีคู่เทื่อ มันเพิ่นก็สิได้ตัดให้เพิ่นเบิดเทื่อเดียวหั่น แช่ท่อนพันไว้ แช่น้ำยา ไฮ่ไฮ่ ฮี เห็นหรือเปล่า เห็นฉันหรือเปล่า ไฮ่ ก็เลยเป็นหยัง เป็นที่เนียนเน็ตเจ้าของบ่สนอก ก็เลยออกมาว่าสิเข้าใหม่บัดนี้ ออกมาเฮาสิมา อันนี้เข้าไปใหม่ ซ้ำมาตกเวทีมื้อเช้านี้เลย ออกมาว่าสิเข้าไปใหม่อีก เข้าบ่ได้ อยู่หั่นก็เฮาเขียนหยังของเพิ่นแล้ว ค่อยสิได้ไปหว่านข้าว ทีแรกว่าสิได้ไปหว่านข้าว ฝนแฮงก็หว่านข้าวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดินเหนียวตีบ่ได้ มาจ้ะ เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยนะ กวาด กวาดออก ใบไม้ใบไหลกวาดออก บักอย่างดี ปูเสื่อถ่า เวทีกำลังขึ้นรถ โอ้ย ได้ที่แล้วค่ะ ไม่คน เขานั่งอยู่ต้นกระโดน แม่นอยู่ต้นกระโดนนี่ล่ะ ไม่จับมือไปนำกันเด้อค่ะ ไปจับมือไปนำกันเนาะ เอาไปส่งกำลังใจเนาะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ แต่พี่สารวันลุกขึ้นว่าซั่น บางมื้อเพิ่นก็ถอยลงเตี้ยต่ำๆ เตี้ยลงต่ำๆ คุณพี่ไก่ สวัสดีคุณยายแดง มันเป็นเหตุสุดวิสัยยังวะ จะแม่นอยากไปยามพี่ยามน้องเบิดทุกหลังคาเฮือน ผู้ใดมาก็อยากไปหาเบิด โชคดีมีชัยทุกคนนะคะ เฟซบุ๊กบันทงดาวบท ไลฟ์สดจากบ้านน้ำแท่ง ตำบลน้ำแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ ขอจบไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ เดี๋ยวก็ได้ คันมีแดดจั่งค่อยชาร์จได้ ปิตาริโตนชาติเจ้าของยายเอ้ย โอ้ย ยังวะ วาสนาคนเฮามันบ่คือกันค่ะ หมานหมานนำกันเด้อ ให้ข่อยหมานนำเด้อ <laughs> ท่านที่ตาข่อยไปเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ ก็ฮอดดอก มื้อเช้านี่จักปิดเอาอิหยังไป โอ้เนาะ เบิดเท่านั้นบาดนี้ <laughs> มีแต่ของแซ่บๆ พี่น้องจ้า มาเอาเครื่องเสียงมาเด้อ ผู้ใดมีเครื่องเสียงไง บาทจังซี่เพิ่นก็โผดผายให้อยู่ แต่มีเงินอยู่บาทหนึ่งสิเนาะ สมัยแต่ก่อนก็ได้พอได้กันไป เจ้าดึงข่อย ข่อยดึงเจ้า ว่ากันไป เฮาก็ได้ไปฮอดไป คันบ่ดึงกันก็บ่ฮอดเด้อเนาะพี่น้อง <laughs> เพื่อสิเข้าที่เข้าทาง เพื่อสิลุกได้บาดที่นี่ เพื่อสิลุกได้เนาะ มันตกแฮงแหม หัวสักกระเทียมลง เพื่อสิลุก แช่เพิ่นแล้วก็เซอะ หมกไว้คืนหนึ่งพอดี มื้ออื่นปลูก แต่อบไว้คืนหนึ่งพอดี ผาคอนมาติ มื้อวานทางพี้ตกตั้งแต่อันบ่าย 2 แดดบ่มี ก็เลยบ่มีไฟบาดนี้ ตุ้มกับนักเต้นมาแล้วจ้า นักเต้นมาแล้ว นักเต้นมาแล้ว เอาชุดมานำอยู่บ่ เอาชุดมานำอยู่บ่ สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ น้องตุ้มสวัสดีทุกคนรอบห้องเนาะ ค่ะพี่น้อง <laughs> เฟซบุ๊กบันทุงดาวบทไลฟ์สดจากบ้านน้ำแท่ง ตำบลน้ำแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ก็คือน้ำเงินมีทุกสีเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคน เทวดาเอ้ย บอกเพิ่น นี่ความเชื่อแต่ละบุคคลเนาะ <laughs> เป็นจังบุญเดียวก็ได้ คันมีแดดจังค่อยซัดได้ เป็นตาดีตนชาติเจ้าของยายเอ้ย <laughs> โอ้ย ยังวะ <laughs> ทำเย็นๆ จ้า ก๋วยจั๊บ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า ห่วย ของแซ่บจ้า มาซุมนุมกันนี่ นี่ขึ้นร้องเพลงค่ะพี่น้อง ฉลองเฮฮาปาร์ตี้ใต้ต้นกระโดนเนี่ยค่ะ ม่วนกุบถีบมื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพะเยา ขอบคุณนะคะ แบตข่อยบ่ค่อยมีคือกันจ้า ก็เลยเสียบแบตไปยาย ขอบคุณค่ะพี่น้อง <laughs> เฟซบุ๊กบันทุงดาวบทไลฟ์สดจากบ้านน้ำแท่ง ตำบลน้ำแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ก็คือยืนผู้ใดกับก็ไปยืนไว้โลด เฮาสิไปหาผู้ใดผู้นั้นผู้นี้ก็ไปได้ซะนะ อยู่บ้านมีสองเครื่องไปหาพี่น้องได้หั้นนะ คันอยู่นานั่น โอ้ย เน็ตก็เป็นว่าสิปลูกมันให้แล้วสักวันบาดที่นี่ เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวเนาะ สมุทรสาครฟ้าฮ้อง ว้า ฟ้า ได้นาได้ไฮ่ มูลมั่ง นี่ล่ะ อีพ่ออีแม่ให้มา นี่ล่ะ มูลมั่ง <laughs> มูลมั่งนี่ล่ะ ยายจ๋า ฝัน มื้อเช้านี่ไก่กระตากแต่เด็กพุ้นยายแก้วจ๋า ไก่นอนงอนต้นกระโดน ต้นกระโดนหน้าบ้านหน้าเถียงหั่น ตังหันอยู่บ้านน่ะนะ <laughs> <laughs> กันอยู่บ้านขึ้นพร้อมกันสองเครื่อง ไปหายายประยงได้เนาะ สมุทรสาครฟ้าร้องว่าซั่นเนาะ โอ้ย ฟ้าร้องบ้านน้อง ฝนตกบ้านพี่ว่าซั่นเนาะ โอเค โอเคจ้า ก็คว้ามา คันบ่ใส่ก็บ่เห็นหง <laughs> อิ๊ว บ่ใส่ก็บ่เห็นหงว่าซั่น สวัสดีรอบห้อง อาสมังกรมาแล้ว คุณยายประยง อันคุณพี่ประยงเสิร์ฟแล้วเด้อ แก้วมังกรชมพู หวานหวานว่าซั่นเนาะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่น้อง <laughs> เฟซบุ๊กบันทุงดาวบทไลฟ์สดจากบ้านน้ำแท่ง ตำบลน้ำแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ก็คือ หาพี่น้องชาวโลกกันเด้อ เอา ง่อยขาง่อยแข้งขึ้นสูงก่อน พี่น้องชาวโลกอยู่ไสน้อ ขึ้นมักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เสี่ยงบางเทื่อกะหมาน <laughs> ก็เป็นจั่งบุญอยู่ เทวดาเพิ่นก็ให้อยู่ บางเทื่อบ่มีจักติดถะบานท่านบ่บุนี่ เป็นแนวนี้เนาะ สวัสดีจ้า แวะมาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจเพ่งจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า แบบ มันเป็นเหตุสุดวิสัยยังวะ จะแม่นอยากไปยามพี่ยามน้องเบิดทุกหลังคาเฮือน ผู้ใดมาก็อยากไปหาเบิด ทั้งพี่แดดค่ะ มื้อนี้แดด ฝนตกแล้วก็แดดไคแน่อยู่ ตกแล้วก็แดดออกมาไคจ้า คนบ้านยายอั่น คือจั่งว่ายังบ่ทันได้ไปไส บ่ทันออกจากเถียงจ้อย เปิดบ้านขึ้นมาก็ตกหัวซักทวนลงหั่น บ่ทันได้ลงจากเถียงจ้อย <laughs> แท่งนี่ล่ะค่ะ บ้านน้ำแท่ง ตำบลน้ำแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีจ้า พี่น้องจ้า มาตามอันทางโลดเด้อ ทางยุทธศาสตร์ ตื่นๆ มาโลด ไปหาเจ้าอยู่มื้อเช้านี่ เห็นบ่ <laughs> เอาไปเอามาก็ออกพี่น้อง ของเจ้าเนี่ยล่ะ ของไผเนี่ยล่ะ ต่อจากนี้ไป ของเจ้ากับของยายแดงบ่ แม่นบ่ 4 โมงนี่ โอ้ 5 โมงเที่ยง โอ้ เที่ยงน่ะของอัน สวัสดีค่ะ คุณยายจ๋า อยู่นาบ่คืออยู่บ้านอีแม่เอ้ย เฮาอยู่นานี่ ยังบ่อยากพากยังว่า ติดถะบานท่านบ่บุนี่ เป็นแนวนี้เนาะ สวัสดีจ้า แวะมาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า เจเพ่งจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า แวะไปเลี้ยวมา มาตั้งแต่มันอยู่ในหัวนี่เอง <laughs> โอ้ย น้ำตาแตก น้ำตาเตียน ตกเวทีไปละหนึ่งรอบพี่น้องจ้า ขึ้นมาได้ก็ช่วงอัน 2 โมงนั่นล่ะ พอดียายแดงมา มันก็ไปก็ไปทัดอีกได้ บ่ได้ไปหาไผอีกได้ หันน้องตุ่มก็ไปฮอดก็บ่เห็น ก็โพดโพเนาะ <laughs> คือกัน เจ้ากับแม่ก็ได้ คือกัน ตกเวทีนั่น บ่อยากพากแต่ละมื้อนั่น บ่ตกเวทีนี่ ของแซ่บกินนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มากินด้วยกันค่ะ มากินด้วยกันนะคะ คุณน้องแดงบ่ คุณน้องแดง อย่าลืมเด้อคุณน้องแดงเด้อ จ้าจ้า ขึ้นพี่ไก่ว่า แห้งติ แห้งน้ำหงนะรถลงบ่ได้ น้ำเต็มไฮ่นาน่ะลงบ่ได้ รถไถลงบ่ได้ ไข่กันเขียดน้อยนั่น ฝนตกแล้วก็เขียดน้อยออก มีแต่ตัวบักไข่ๆ นี่มานั่งกินอยู่ใต้ฮ่มกระโดนนี่ เขานั่งอยู่ต้นกระโดน แม่นอยู่ต้นกระโดนนี่ล่ะ ไม่จับมือไปนำกันเด้อค่ะ ไปจับมือไปนำกันเนาะ เอาไปตัดมื้อนี้ ตัดมื้อนี้ ตัดให้เบิดเทื่อเดียวเลย มันอยู่ 70 มัดพุ้นเด้ละ ลำมันเพิ่นบ่แม่นน้อยได้